กลุ่มนี้นี่กลุ่มสอฮะทีนี้เมื่อกี้กลุ่มปอผ่านไปแล้วจากปอถึงปอผ่านไป นะตอนนี้กลุ่มสอนะสมัยก่อนนี่จะมีสอมีเสือ11ตัวไล่มาจากสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ท่านอธิการบดีมหาลัยสนามหลวงของเรามีสอสุนัยสอสมศักดิ์นะสอ ศิลาศรีโอ้ยหลากหลายสอนะสอสมยศอย่างนี้นะ ทั้งสองสอตอนนี้ก็อยู่ที่โน่นนะอยู่ที่เรือนจำพิเศษคลองเปรมครับวันนี้ก็ สอท่านนี้ก็ยังอยู่กับพี่น้องเรานะ สอจากธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์รักพี่น้องประชาชนครับปรบมือดังๆครับต้อนรับท่านอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลครับพี่น้องครับ
สวัสดีนะครับ ต้องออกตัวนะฮะผมไม่ได้ขึ้นเวทีแบบยืนแบบไฟฟ้านี่ผมจำไม่ได้ครับสุดท้ายมัน20 ปีกว่า 6 ตุลานั่นคือครั้งใหญ่หลัง6 ตุลาปล่อยออกจากคุกมาก็ อาจจะขึ้นสักครั้งสองครั้งมั้งนะฮะ เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคือหลังๆพอขึ้นเวทีในฐานะวิชาการก็ต้องมีโต๊ะมีอะไร วิชาการใช่ไหมมายืนอย่างนี้นี่รู้สึกชอบกล แล้วที่จริงแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมามากนะฮะเพราะนั้นก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าพูดแล้วไม่ค่อยเป็นระบบหรือว่าอาจจะไม่นั่น ผมอยากจะ บางส่วนเนี่ยผมถ้าใครตามอ่านที่ผมเขียนตาม Facebook เนี่ยก็ผมได้พูดประเด็นนี้ไปเพราะนี่เป็นประเด็นที่ ผมคิดเยอะในกรณีอากงนะฮะ คือกรณีอากงเนี่ยทำให้ผมคิดถึงกรณีสวรรคตจริงๆนะฮะบางคนบอกนี่ผมเป็นมุกอันนี้ไม่ใช่นะฮะผมไม่รู้จะเล่นมุกนี้ทำไมคือผมไม่ใช่ ผมทำเรื่องกรณีสวรรคตมาหลายสิบปีอะใช่นะฮะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคดีแล้วผมจะทำให้นึกถึงกรณีนี้นะฮะ แต่ทำไมผม เจอกรณีอากงเนี่ยแล้วคิดถึงกรณีสวรรคตมากๆเลยเนี่ย ผมจะเริ่มได้เล่ากรณีสวรรคตให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องตกอกตกใจคนจัดหรือใครต่อใครว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าใครทำเนี่ยอันนั้นไม่เล่าแล้วเพราะรู้กันหมดแล้วนะฮะแต่ผมจะเล่าเรื่องอื่น คือในกรณีสวรรคตเนี่ยมีจำเลยอยู่3คนใช่ไหมฮะคน2คนเนี่ยคือคนที่เป็นมหาดเล็กนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง บรรทมร.8 คือคุณชิดสิงหเสนีกับคุณบุตรปัทมสลิน กับอีกคนนึงเนี่ยคือคุณเฉลียวปทุมรสซึ่งคุณเฉลียวเนี่ยความจริงไม่รู้เรื่องเลยนะไม่เกี่ยวข้องเลยนะแต่ว่าเขาดึงคุณเฉลียวเข้ามาเป็นจำเลยเนี่ยเพราะว่าคุณเฉลียวเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปรีดี แล้วเขาต้องการจะเล่นงานอาจารย์ปรีดีให้ได้นะฮะเพราะนั้นก็ จะต้องดึงใครที่มี connection กับปรีดี ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์กรณีสวรรคตเนี่ย ตอนที่มันเกิดเสียงปืนดังขึ้นตอนประมาณ9 โมงเศษเนี่ย มีทางเข้าห้องบรรทมอยู่ทางเดียวนะฮะ อันนี้เป็นคือเคสกรณีสวรรคตเนี่ยจริงๆแล้วอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันง่ายมากเลยนะฮะเพราะมันไม่ได้ซับซ้อนคือว่าถ้ามัน มีทางเข้า 5-6 ทางเนี่ยอาจจะมีปัญหาคือทางเข้ามีอยู่ทางเดียวจริงๆนะฮะเข้าทางอื่นไม่ได้เลยนะฮะ แล้วตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเนี่ย หน้าทางเข้าเนี่ยมีคุณชิดคุณบุตรเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ นะฮะ ทีนี้คุณชิดคุณบุตรเนี่ยเป็นคนที่มาจากตระกูลเรียกว่าเป็นตระกูลที่เป็นข้ารับใช้ในวังเนี่ย ไม่ใช่ 10-20 ปีนะฮะเป็นศตวรรษนะตระกูลสิงหเสนีเนี่ยเป็นตระกูลที่ใกล้ชิดในวังเนี่ยมาเป็นศตวรรษอะเป็นร้อยกว่าปีอะตั้งแต่สมัยตั้งกรุงรัตนโกสินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณชิดแกเป็นอาจจะเป็นสายสิงหเสนีที่อาจจะแบบไม่ได้สูงมากนะฮะเป็นลูกของภรรยาน้อยของคุณพ่อหรืออะไรประมาณนี้นะฮะเพราะนั้นแกก็มาทำหน้าที่เป็นคนรับใช้แต่สองคนนี้คือเป็นคนที่จงรักภักดีมากๆเลี้ยงร.8มากับมือนะฮะให้ร.8ขี่เป็นม้าตอนเด็กๆอะไรเงี้ย ทีนี้คดีสวรรคตเนี่ยมันง่ายมากเลยคือว่า ถ้ามีคนเข้าไปยิงร.8เนี่ยจะต้องเดินผ่านคุณชิดกับคุณบุตร ใช่ไหมฮะ ปมของเรื่องเนี่ยง่ายมากเลยคือว่าถ้าคุณชิดคุณบุตรถ้าอาจารย์ปรีดีเป็นคนทำเนี่ยก็หมายว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ยจะต้องซื้อคุณชิดคุณบุตรได้หรือใครก็ตามที่เป็นคนนอกเนี่ยต้องซื้อคุณชิดคุณบุตรได้ซึ่งมันไม่มีหลักฐานเลยนะฮะไม่มีหลักฐานแม้แต่นิดเดียวคือความเกี่ยวข้องกับปรีดีกับใครต่อใครคนนอกไม่มีเลยสองคนนี้มีแต่หลักฐานเต็มไปด้วยประวัติของการรับใช้ในวังมาโดยตลอด โดยเฉพาะคือกรณีคุณบุตรนะฮะ คือตอนที่เขาตัดสินคดีเนี่ยเขาต้องใช้ถึง3ศาล เพื่อจะเอาผิดทั้ง3คน ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินให้ประหารคุณชิด แต่บอกว่าคุณบุตรกับคุณเฉลียวเนี่ยไม่มีหลักฐานก็ปล่อยไป ก็มีการอุทธรณ์พออุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์ก็เลยตัดสินให้ประหารคุณชิดกับคุณบุตร ยังเอาผิดคุณเฉลียวไม่ได้อีกนะฮะก็ปล่อยคุณเฉลียว ต้องใช้ศาลฎีกามาตัดสินประหารชีวิต3คน ทีนี้ คุณลองดูว่าในการตัดสินเนี่ยมันตลกมากใช่ไหมฮะ คุณชิดกับคุณบุตรเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกัน ตอนศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยก็บอกว่าคุณชิดเนี่ยมีเคยพูดเล่นอย่างงู้นอย่างนี้เคยอะไรแบบคือหาเรื่อง ขี้หมูลาขี้หมาแห้งมาใส่ความคุณชิดนะฮะก็เลยบอกโอเคคุณชิดเนี่ยเพราะนั้นคุณชิดมีต้องสงสัยนะฮะร.8เนี่ยโดนคนอื่นยิงตายแน่ๆไม่ได้ยิงตัวเองตายเพราะนั้นคุณชิดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ปล่อยให้มือปืนเข้าไปยิงหรือใครก็ตามเข้าไปยิงเนี่ย แต่คำตัดสินนี่มันตลกเพราะอะไรเพราะถ้าบอกว่าคุณบุตรเนี่ยซึ่งศาลชั้นต้นบอกบริสุทธิ์หาหลักฐานไม่ได้เนี่ย ก็แสดงว่าคุณชิดก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยถูกไหมฮะหมายถึงว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณชิดจะปล่อยให้คนเข้าไปยิงคนเดียวแล้วคุณบุตรนั่งอยู่เฉยๆแต่ถ้าศาลบอกว่าคุณบุตรเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ได้ปล่อยให้คนเข้าไปยิงร.8เนี่ย ก็แสดงว่าคุณชิดก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยคือมันไม่มีทางที่คุณตัดสินคนหนึ่งผิดและอีกคนหนึ่งไม่ผิด ทีนี้ตลอดทั้ง3ศาลเนี่ย ไม่มีศาลไหนเลยที่หาหลักฐานหรือหาอะไรมายืนยันได้ว่าคุณบุตรเนี่ยผิดคือคุณบุตรเนี่ยแกเป็นคนที่ว่าไปแล้วเนี่ยเป็นคนซื่อๆนะฮะสมองช้าอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะฮะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยว่าจะเอาผิดคนนี้ได้คือสุดท้ายที่เอาผิด3คนเนี่ยก็ใช้วิธีเริ่มจากเอาผิดคุณชิดก่อนแล้วก็เลยว่าโอเคในเมื่อคุณบุตรนั่งอยู่กับคุณชิดเพราะนั้นคุณบุตรก็ต้องผิดด้วย แต่ถ้าเราคิดอย่างสามัญสำนึกเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าในเมื่อคุณบุตรเนี่ยหาหลักฐานไม่ได้เลยเนี่ย คุณชิดซึ่งนั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องไม่ผิดด้วยใช่ไหมฮะ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยความจริงมันมีรายละเอียดมากกว่านี้แต่ปมที่ผมจะบอกคืออย่างนี้ กรณีสวรรคตเนี่ย ถ้าคุณไปดูรายละเอียดของหลักฐานอะไรทั้งหลายแหล่คือจะเห็นว่า มันอ่อนซะจนไม่รู้จะอ่อนยังไงเนี่ยที่จะเอาผิดสองคนนี้คุณชิดกับคุณบุตรเนี่ย แต่ปรากฏว่า3ศาลเนี่ยตุลาการ3ศาลเนี่ยประมาณทั้งหมด10 12 ถึง 15 คนนะผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้ศาลชั้นต้น 3-4 คนนะ3คนศาลอุทธรณ์ 3-4 คนศาลฎีกาอีกประมาณ4คนเบ็ดเสร็จรับรวมกันประมาณ 12-13 คนในตุลาการ12คนเนี่ย ไม่มีสักคนเลยที่มีความกล้าที่จะบอกว่าหลักฐานนี่มันไม่พอนะที่คุณจะเอาผิดประหารชีวิตเขาไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวยกเว้นอยู่คนหนึ่งนะฮะ มีตุลาการอยู่คนหนึ่งในศาลอุทธรณ์เนี่ย คือท่านชื่อพญาบริคนเนี่ยในตุลาการ10กว่าคนเนี่ย มีอยู่คนเดียวที่กล้าบอกว่า คุณตัดสินประหารชีวิตไม่ได้สองคนนี้ไม่ผิด แต่ตลอด3ศาลเนี่ย ทั้งตุลาการประมาณ10กว่าคนเนี่ยไม่มีใครกล้าบอกอย่างนี้เลย ทำไมไม่กล้าบอก เพราะว่าในระบบตุลาการไทยเนี่ยตัวตุลาการที่ขึ้นนั่งบัลลังก์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจจริงๆเต็มที่ที่จะตัดสินด้วยวิจารณญาณของตัวเอง เขาจะตัดสินเนี่ยเขาต้องฟัง ระบบของเขานะฮะฟังคนข้างบนฟังอะไรทั้งหลายแหล่ว่ามีการชี้นำมาว่ายังไงกรณี112เนี่ยมันก็มีหนักแบบเนี้ย ประเด็นที่ผมยกกรณีสวรรคตขึ้นมาเนี่ยแล้วมาเปรียบเทียบกรณีอากงคืองี้ ถ้าใครที่อ่านที่ผมเขียนใน Facebook เนี่ยมันมีคำฝรั่งอยู่คำหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า moral courage นะฮะหรือว่าแปลเป็นไทยคือความกล้าหาญทางคุณธรรม ผมต้องอธิบายนิดนึงนะฮะคือว่า พวกเราทุกคนเนี่ยถ้าเราเชื่อทางการเมืองอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีความกล้าหาญใช่ไหมฮะโอเคคนเสื้อแดงก็อาจจะมีความกล้าหาญในการเผชิญต่อสู้กับศัตรูแม้นั่งคนเสื้อเหลืองเองเขาก็อาจจะมีความกล้าหาญในการต่อสู้ของเขา ในแง่นี้เนี่ยเวลาเรามีความเชื่อทางการเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่มันจะมีความกล้าหาญที่จะทำในสิ่งนั้นตามมา แต่เวลาผมพูดถึงความกล้าหาญทางคุณธรรมเนี่ยผมพูดอะไรบางอย่างที่มันนี้เนี่ยที่มันเหนือการเมืองในความหมายที่ว่า ไม่ว่าคุณจะ การเมืองคุณจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยหรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าอยู่ในฐานะอะไรเป็นตุลาการเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ในทางการเมืองเนี่ยคุณถูกคาดหวังว่าให้ตัดสินแบบนี้ แต่ในทางสามัญสำนึกของคุณในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยคุณควรจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ทีนี้ปัญหาอันนี้เนี่ยในกรณีสวรรคตเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าเริ่มจากตุลาการเนี่ย10 กว่าคนเนี่ย ถ้าผมเชื่อ 100% เลยว่าทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าที่ตัดสินไปเนี่ยเป็นการตัดสินที่มันไม่ถูก แต่ก็ตัดสินไปเพราะอะไรเพราะว่าโดยระบบเนี่ยเขาคาดหวังให้ตุลาการเนี่ยตัดสินไปแบบนั้นคือต้องหาคนผิดมาให้ได้ ไม่มีใครมีความกล้าหาญทางคุณธรรมยกเว้นคุณหลวงบริคณห์ที่ว่าเนี่ยที่จะบอกว่า3คนนี้ไม่ผิดคุณต้องปล่อยเขาไป ทีนี้กรณีอากงเนี่ย ที่มันสะเทือนใจผมมากเนี่ย เพราะว่าตลอดทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย มันหาคนที่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงกรณีเรื่องเลขาคุณอภิสิทธิ์ก็ดีนะฮะระดับอัยการระดับตำรวจลองดูระดับตุลาการนะฮะระดับตุลาการที่ตัดสินอากงเนี่ย ตั้งแต่การไม่ให้อากงประกันเนี่ย ตุลาการเนี่ยต้องรู้แน่ๆว่าการไม่ให้อากงประกันเนี่ยมันผิด เหตุผลที่ว่าอากงอายุ61เนี่ยจะหนีเนี่ยมันเป็นเหตุผลซึ่ง คือถ้ามันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่า อากงได้ตายไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องโจ๊กไปเล่นในบาร์ได้นะคนอายุ61เนี่ยกลัวหนีเนี่ยใช่ไหมฮะ ตุลาการที่ไม่แย่อากงประกันเนี่ยต้องรู้แน่ๆว่ามันผิดแน่ๆที่ไปอ้างเหตุผลอย่างนี้แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่มีทางหนีหรอกก็ให้เขาประกันตัวไป ใช่ไหมฮะ การตัดสินก็เหมือนกันพอถึงเวลาตัดสินเนี่ยถ้าใครตามรายละเอียดของกรณีอากงเนี่ยจะเห็นว่า ในที่สุดศาลก็ยอมรับว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าอากงเป็นคนส่ง อันนี้ผมต้องอธิบายในเชิงกฎหมายนิดนึงนะฮะ ในภาษากฎหมายเนี่ยเขามีภาษาศัพท์เทคนิคทางกฎหมายภาษาอังกฤษเขาเรียก burden of proof หรือว่า ภาระในการพิสูจน์ว่าใครผิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จำเลย แต่อยู่ที่ตัวโจทก์ คือถ้าโจทก์พิสูจน์ไม่ได้ว่าจำเลยเนี่ยเป็นคนส่งจริงเนี่ย ศาลก็ต้องปล่อยจำเลยไป ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดมันมีคดีฆาตกรรมอันนึงเนี่ยแล้วมันเจอปืนอันหนึ่งซึ่งพิสูจน์ว่าปืนอันนี้เป็นปืนที่ยิงคนตายนะฮะแต่ปืนอันนี้มันอยู่ในบ้าน ซึ่งมีคนอยู่หลายคนอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าโจทก์ไม่สามารถพิสูจน์ว่าคนที่กล่าวหาเนี่ยเป็นคนที่ยิงปืนนี่จริงๆเนี่ยก็ต้องปล่อยจำเลยไป กรณีอากงเนี่ยต่อให้ยอมรับว่า SMS เนี่ยถูกส่งจากเครื่องนี้ก็จริงเนี่ยนะต่อให้สมมุติว่าโอเคเถียงกันได้ว่ามันในทางเทคโนโลยีพิสูจน์ได้ไม่พิสูจน์ได้แต่สมมติต่อให้ยอมรับว่า เครื่อง SMS เนี่ยเป็นเครื่องที่ส่งเครื่องโทรศัพท์มือถือในนามที่อากงจดทะเบียนเนี่ยเป็นเครื่องที่ส่ง SMS จริงเนี่ยแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าอากงเป็นคนกดส่งเนี่ย ตามหลักภาระในการพิสูจน์เนี่ยพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยศาลก็ต้องปล่อยอากงไปโดยเฉพาะอย่าลืมว่าคำตัดสินที่มันไม่ใช่2 ปี 3 ปีมัน20 ปีอ่ะ แต่ศาลก็ไม่กล้าตัดสินไปนะฮะ ประเด็นของผมที่พยายามจะบอกคือว่า ในกระบวนการทั้งหมดเกี่ยวกับกรณีอากงเนี่ยมันไม่มีคนที่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมที่จะพูดว่า โอเคในทางการเมืองเนี่ยเราอาจจะถูกคาดหวังให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในทางที่เราเป็นมนุษย์เนี่ย ในทางที่เรามีสามัญสำนึกว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย ไม่ว่าระบบจะกดดันให้เราทำยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่ฟังอ่ะนะฮะ คือลองนึกดูนะฮะ ในสังคมซึ่ง มีความเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยตุลาการที่นั่ง บัลลังก์ ไม่อนุมัติประกันอากงเนี่ย คือมันต้องรู้แน่ๆเขาต้องรู้แน่ๆเลยว่าการไม่ให้ประกันอากงเนี่ยมันไม่ถูกเขาต้องรู้แน่ๆว่าการตัดสินว่าอากงผิดเนี่ยทั้งที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าอากงเป็นคนส่งด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้มันผิดหลักกฎหมาย แต่ก็ทำไปคือไม่ให้ประกันแล้วก็ตัดสินไปตัดสินเสร็จก็ยังไม่ให้ประกันตัวอีกอ้างเรื่อง กลัวหนีอีก นี่คือความการไม่มีสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นความกล้าหาญทางคุณธรรมคือหมายถึงว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าการเมืองเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยมันควรจะมีเรื่องนี้ รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก นี่เริ่มจากศาลนะฮะ โอเคถ้าใครติดตามข่าวนี่จะเห็นว่าในหลายปีที่ผ่านมาพอมีกรณีเรื่อง112มากๆเข้าเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการหรือว่า คนในวงการชั้นสูงนะฮะที่ออกมาพูดทำนองว่า112เนี่ยความจริงมันมีปัญหาเอายกตัวอย่างง่ายๆอดีตนายกอนันต์ปันยารชุนอย่างเงี้ย เวลาพูด112ว่ามันอาจจะมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ แม้ทั้งนักวิชาการกฎหมายบางคนอย่างอาจารย์บวรศักดิ์อย่างนี้หรือเนี่ยอาจารย์คณิต ณ นครเนี่ย ข้อเสนออาจารย์คณิต ณ นครในคณะกรรมการอิสระที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เสนอว่าให้แก้112แต่คนเหล่านี้ พอถึงกรณีอากงเนี่ยเงียบกริบเลย ไม่กล้าพูด ทำไมจึงไม่กล้าพูดออกมาทำไมจึงไม่พูดออกมาว่าการตัดสินกรณีอากงเนี่ยมันผิด นะฮะคือเห็นอยู่ชัดๆเลยคือยังไงก็ต้องรู้แน่ๆว่ามันผิดทั้งในแง่การไม่ให้ประกันและทั้งในแง่คำตัดสินที่ให้20 ปีเนี่ย ความกล้าหาญทางคุณธรรมของคนเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปร่วมสัมมนา แห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มี คนรักเจ้าคนหนึ่งชื่อดังมากอย่าให้ผมเอ่ยชื่อนะฮะแต่ว่าเขาจะออกมาด่าพวกผมด่าพวกเสื้อแดงด่าพวกนิติราษฎร์ประจำนะฮะคงพอนึกเดาออกนะเป็นคนระดับอาจารย์มหาลัยคนหนึ่ง ในที่ประชุมแกก็พูดว่าเนี่ยผมก็เชื่อว่าอากงไม่ได้ส่งหรอกอากงเนี่ยเป็นไปได้ยังไงอายุ61เนี่ยพิมพ์ข้อความ SMS ตั้ง 4-5 ข้อความมันไม่ใช่คำเดียว มันพิมพ์ภาษาไทยยังได้หรือเปล่ายังไม่รู้ เนี่ยแกเชื่อว่าไม่ได้ส่งแต่ก็พยายามบอกว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็นอาจจะมีการวางแผนลึกลับของพวกเสื้อแดงพวกอะไรที่จะหาทางทำลายสถาบันกษัตริย์ก็เลยสร้างกรณีอากงขึ้นมาอะไรก็ไปนู่นของแกไป ผมก็บอกว่าเนี่ย ผมก็เรียกชื่อแกนะอย่าให้เอ่ยชื่อแต่ทุกคนต้องรู้นะแน่เลยว่าหมายถึงใครผมว่าเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าอากงไม่ได้ส่งจริงเนี่ย ทำไมตอนเกิดเรื่องอากงตัดสินเนี่ยคุณไม่กล้าออกมาพูดต่อสาธารณะ แล้วผมก็บอกเนี่ยเห็นไหม คือประเทศเนี่ยคนที่บอกว่าเป็นคนรักเจ้าเองอะไรต่ออะไรเองเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องที่มันง่ายๆเลยอะไรที่มันชัดเจนว่ามันผิดมันถูกยังไงเนี่ยก็ไม่กล้าออกมาพูดเพราะกลัวเรื่องเสียการเมืองกลัวว่าพูดออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเข้าทางเสื้อแดงเดี๋ยวจะไปเข้าทางพวก112เดี๋ยวจะไปเข้าทางพวกที่มาเรียกร้องเข้าทางสมศักดิ์เข้าทางนิติราษฎร์ คือคิดถึงในแง่การเมืองเนี่ยเป็นหลัก ประเด็นที่ผม รู้สึกเสียใจมากกรณีอากงคืออย่างเนี้ย ว่าในกระบวนการทั้งหมดเลยเนี่ยในทุกวงการเนี่ย ไม่มีใครที่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมเพียงพอเนี่ยคือคำนึงถึงฐานะตำแหน่งตัวเองตลอดเนี่ยไม่กล้าออกมาว่าเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณตัดสินอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมพูดถึงสายฝั่งที่เป็น ว่าไปว่าเป็นฝั่งเสื้อเหลืองหรือฝั่งศาลฝั่งอะไรเนี่ยใครอ่านที่ผมเขียนใน Facebook ก็คงรู้ว่าผมพูดถึงกรณีฝั่งนปช.ด้วย เมื่ออากงตัดสิน20 ปีเนี่ย อาจารย์ธิดาท่านประธานนปช.เนี่ยใช้เวลาถึงประมาณเกือบ3 สัปดาห์นะ ผมนั่งนับเป็นวันเลยนะฮะอาจารย์เนี่ยตัดสิน20 ปีเนี่ยคนทั่วโลกโอ้โหด่ากันทั่วโลกใหญ่โตแบบช็อกกันหมดทั่วโลกเลยนะพวกฝรั่งอะไรตกใจว่าตัดสินไม่ได้ไง20 ปีเนี่ยใครต่อใครพวกเสื้อแดงระดับธรรมดาก็ไม่พอใจกันใหญ่เนี่ย ประธานนปช.เนี่ยใช้เวลาถึงประมาณ 15 16 16 17 วันน่ะ2 สัปดาห์ครึ่งอ่ะ กว่าที่จะเอ่ยขึ้นมาอย่างอ้อมแอมว่า กรณีอากงนี่มันไม่ถูกอะไรเงี้ย ในระหว่าง2 สัปดาห์กว่าเนี่ยนปช.มีการแถลงข่าวประจำสัปดาห์เนี่ย2 ครั้งนะฮะผมนับเลยนะอย่างที่ผมนับเป็นวันเลย2 ศุกร์อาจารย์ธิดาเนี่ยไปสัมภาษณ์หน้าเรือนจำบางเขนหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งอีก2 ครั้งคือทั้งหมดให้สัมภาษณ์4 ครั้ง ใน4 ครั้งเนี่ยไม่เอ่ยชื่ออากงไม่ได้คำเดียวเลย โอเคในแง่หนึ่งเนี่ยผมพอเข้าใจนะฮะนปช.เนี่ยกลัวว่าถูกหาว่าล้มเจ้าล้มเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกลัวว่าถ้าพูดเรื่องอากงแล้วมันจะทำให้ยิ่งโดนหายิ่งขึ้นแต่ประเด็นของผมคืออย่างนี้ไงคือว่า ความกล้าหาญทางคุณธรรมเนี่ยหรือ moral courage เนี่ยมันอยู่ที่ไหน คือโดยฐานะตำแหน่งเนี่ยใช่เป็นประธานนปช.ก็จริงหรือเป็นเสื้อแดงเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันพูดแล้วมันอาจจะเสียแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องตำแหน่งเรื่องฐานะเรื่องอะไรทางการเมืองเฉยๆฮะ มันเป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆเลยคือว่าคนแก่คนหนึ่งเนี่ยถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมมากๆเลยเนี่ย แล้วคุณในฐานะที่เป็นคนเฉยๆเนี่ยคุณทนอยู่ได้โดยที่ไปห่วงเรื่องฐานะว่าจะทำให้โดนด่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนี่คือการไม่มี moral courage หรือไม่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมที่ผมพูดถึง ใช่ไหมฮะ แล้วไม่เพียงแต่นปช.เราก็รู้รัฐบาลเองเนี่ยนะฮะรัฐบาลที่ผมเลือกนะไม่ได้เลือกไม่ใช่ผมไม่เลือกนะผมบอกเสมอว่าผมเนี่ยในชีวิตไม่เคยไปเลือกตั้งเลยนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยผมจงใจไปเลือกเลยเพื่อจะไล่คุณอภิสิทธิ์ออกไปนะฮะไปเลือกกาเพื่อไทยเลย แต่ว่า แล้วหลายอย่างที่รัฐบาลทำเนี่ยผมก็เห็นใจนะฮะทำนู่นนี่ไม่ได้ผมไม่เคยคาดหวังว่ารัฐบาลอยู่ๆจะมาสนับสนุนแม้นั่นข้อเสนอที่ราชอย่าว่าแต่ข้อเสนอผมเลยนะฮะผมไม่เคยคาดหวังแล้วถ้าอ่านดีๆผมไม่เคยวิจารณ์รัฐบาลว่าไม่ทำตามข้อเสนอที่ราชไม่ทำตามข้อเสนอของผมหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเข้าใจอยู่ว่าทำไม่ได้ แต่ระหว่างที่ทำไม่ได้เลยในระดับนี้เนี่ยมันมีระดับที่ทำได้ไหมมีอยู่ กรณีอากงก็ดีกรณีนักโทษ112ก็ดีเนี่ยทำได้ไหมผมว่าทำได้ อย่างเนี้ยอย่างตอนนี้มีนักโทษ112อยู่10ประมาณ10กว่าคนเนี่ยที่อยู่ในคุกใหญ่เนี่ย ใครที่ติดตามเรื่องนักโทษ112ในคุกใหญ่ก็รู้ว่าคุกใหญ่เนี่ยมันลำบาก อำนาจในการย้ายนักโทษเนี่ยมันอยู่ในมือของคุณประชาล้วนๆเลยฮะ คุณประชาเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเซ็นแกลกเดียวเนี่ยสั่งให้ ราชทัณฑ์เนี่ยย้ายเลยเนี่ยเซ็นเช้าเนี่ยย้ายบ่ายไปได้ทันทีเลยคุณสมยศใครต่อใครเนี่ยย้ายไปได้ จนป่านนี้ทำไมไม่ทำฮะ ใช่ผมเข้าใจอยู่ว่าฐานะทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างที่ผมบอกฮะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนเรามันควรจะมีความกล้าหาญทางคุณธรรมบ้างว่าเป็นอะไรก็เป็นกันเราทนไม่ได้นี่คนมันเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ยเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอย่างน้อยทุกคนเห็นใจกันหน่อย โดนด่าโดนอะไรเนี่ยก็ คืออย่าคำนึงถึงเรื่องการเมืองของตัวเองเรื่องฐานะตำแหน่งหรือเรื่องอะไรทั้งหลายแหลมมากเกินไป สังคมไทยมันมีปัญหาอย่างเงี้ย คือเห็นอะไรผิดเห็นอะไรอย่างผมกลับไปที่กรณีสวรรคตนิดหนึ่งนะฮะ ใช้เวลาถึง 30-40 ปีเนี่ยกว่าจะมีการยอมรับว่าปรีดีไม่เกี่ยวข้อง คุณนึกดูแล้วกันว่าคือกรณีมันง่ายมากเลยเนี่ยคือใครศึกษาอะไรเลยก็รู้ว่ามันไม่มีทางเลยที่มหาเล็กสองคนนั้นเนี่ยจะร่วมมือกับปรีดีในการฆ่าร.8เป็นไปไม่ได้ แต่สังคมไทยก็อดทนและตลอดคุณลองนึกดูตลอด 30-40 ปีเนี่ย มีคนใหญ่คนโตมีคนจบมหาลัยมีนายกมีอะไรผ่านมากี่คนเนี่ย ไม่มีใครสักคนที่มีความกล้าหาญจริงๆออกมาพูดว่ามันไม่ถูกนะที่คุณไปประหารชีวิตเขามันไม่ถูกนะที่ไล่ปรีดีออกไปนอกประเทศไม่มี ทุกคนคำนึงถึงฐานะตัวเองหมด แล้วประเทศไทยสังคมไทยตลอดมามันเป็นอย่างนี้มาตลอด ในการต่อสู้ทางการเมืองในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่ง ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยจะว่าไปมันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดายอยู่คือว่า คือพอเราทะเลาะกันทางการเมืองมากๆเนี่ย โอเคผมก็เข้าใจนะอย่างโกรธอย่างอะไรเนี่ยเอาอย่างผมยกอย่างเล็กๆอันหนึ่งก็ได้หลายคนอาจจะไม่พอใจ เมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีคนเอาเรื่องของน้องชายคุณมาริกาคุณติ่งเนี่ยมาด่าใช่ไหมว่าน้องชายเขาเคยโดนคดี ไม่รู้คดียาเสพติดคดีถ้ามองอะไรประมาณเนี่ยก็เอาน้องชายเข้ามาด่า จริงๆไม่ได้ตั้งใจด่าน้องชายเขานะแต่จริงตั้งใจจะด่าคุณติ่งนี่แหละ ผมเข้าใจนะเรื่องอยากด่าคุณติ่งเนี่ยบางครั้งผมก็อยากด่าเหมือนกันที่พูดตรงๆนะฮะหลายคนคงหมั่นไส้คงอะไรแต่ประเด็นที่ผมอยากยกตัวอย่างคือว่า เวลาเราต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยบางครั้งเราลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นคุณธรรมซึ่งมันอยู่เหนือการเมืองอยู่ เป็นคุณธรรมของความเป็นคนง่ายๆเลยอะนะฮะน้องชายเขาถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เราทุกคนมีพี่มีน้องเนี่ยพี่บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีใช่ไหมครอบครัวเราบางคนมันก็ดีบางคนไม่ดีมันคือมันไม่เกี่ยวกันในทางการเมืองอะถ้าเขาไม่เกี่ยวทางการเมืองเราก็ไม่ควรเอาเข้ามาเล่นใช่ไหมฮะ ใช่ก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์เนี่ยฝ่ายเสื้อเหลืองก็ทำอะไรที่มันทุเรศน่าเกลียดกว่านั้นใช่ไหมคุณโกวิทเนี่ยลูกสาวเขาประสบอุบัติเหตุตายเนี่ยลูกสาวเขาไม่เกี่ยวข้องเลยคนที่ประสบอุบัติเหตุตายไม่ใช่คนที่ถูกกล่าวหาเป็นเสื้อแดงด้วยซ้ำนะคนนั่นคือน้องสาวเขานั่นคือพี่สาวเขาน้องสาวประสบอุบัติเหตุตายเนี่ย ข่าวลือว่าเนื่องจากว่าพ่อเป็นเสื้อแดงพี่สาวเป็นเสื้อแดงพอน้องสาวประสบอุบัติเหตุตายก็มาเขียนซ้ำใหญ่ดีแล้วสมน้ำหน้าอะไรเงี้ย คืออันนี้มันเป็นความทุเรศใช่ไหมมันความเป็นอะไรบางอย่างซึ่งแต่ผมยกตัวอย่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยเพื่อจะบอกว่า มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องมีสิ่งนี้นะฮะเป็นคุณธรรมบางอย่างซึ่ง มันไม่ได้ขึ้นต่อเรื่องว่าเรามีจุดยืนยังไงทางการเมืองเฉยๆอ่ะ ทีนี้กรณีอย่างอากงเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยอ่ะนะฮะว่าสังคมไทยเนี่ย ทุกฝ่ายเลยเนี่ย ขี้ขลาดตาขาวเรื่องคุณธรรมหมด ถ้าไม่ขี้ขลาดตาขาวจริงๆนะฮะ เห็นคนแก่อายุ61เนี่ยโดนห้ามประกันซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยคนอย่างคุณอานันท์ปันยารชุนก็ดีคนอย่างอาจารย์ธิดาคือทั้งสองฝ่ายคุณยกชื่อมาได้หมดเลยเนี่ย ต้องออกมาพูดแล้วบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้มันผิด คนในวงการตุลาการเนี่ยอาจารย์มหาลัยทุกคนเนี่ยที่สอนหนังสือด้านกฎหมายได้อะไรเนี่ยอธิการบดีผมเนี่ยอธิการตู่ใครต่อใครเนี่ยต้องออกมาพูดว่ามันไม่ถูกคุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกแต่ทุกคนเงียบกริบหมด ที่สำคัญคืออะไรเพราะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเดือดร้อนเดี๋ยวจะเดือดร้อนโอเคถ้าพูดอะไรเหมือนจะไปเข้าข้างพวกล้มเจ้าบ้างหรือบางคนก็เดี๋ยวจะไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง จนอะไรที่มันเป็นเรื่องความถูกความผิดที่มันพื้นฐานง่ายๆของความเป็นคนเนี่ยมันหมดไปเลย แล้วในที่สุดก็คือทำให้คนแก่คนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่การเมืองอะไรทั้งสิ้นเนี่ยมาตาย ในเรือนจำโดยที่ไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายของเขาเนี่ยกับ ครอบครัวเขาเนี่ย ผมอยากให้ถ้าเสียงนี้เนี่ยได้ยินไปถึงทุกคนนะทุกฝ่ายเลยทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งรัฐบาลทั้งนปชเนี่ยลองถามตัวเองจริงๆว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนต่อการตายของอากงอ่ะ แล้วถ้าพูดกันตรงๆนะฮะทุกคนที่โดยเฉพาะคนที่ดังๆทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มีฐานะทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วตลอดเวลาถึงคดีอากงเนี่ย ทั้งนั้นที่รู้มันไม่ถูกมันผิดเนี่ยเราไม่ทำอะไรเนี่ยผมว่าทุกคนต้องถามใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนในทางคุณธรรมเนี่ย ว่าสามารถทำอะไรได้มากสามารถช่วยอากงใน ช่วงสุดท้ายของชีวิตได้แต่ไม่ช่วยเนี่ยเพราะคำนึงถึงชื่อเสียงตัวเองคำนึงถึงฐานะตัวเองคำนึงถึงการเมืองตัวเองเนี่ย ผมว่าควรจะมีความละอายแก่ใจตัวเองพรุ่งนี้เผาอากงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ย คนเหล่านี้นอนไม่หลับแล้วลองคิดถึงความตายของคนแก่คนนี้แล้วถามตัวเองว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเนี่ยจริงแล้วมันควรจะทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม นะฮะทั้งทุกฝ่ายเลยฝ่ายรัฐบาลเองก็เหมือนกันเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลอย่างที่ผมบอกผม อากงตายไปแล้วเนี่ยช่วยไม่ได้แต่คนที่อยู่112เนี่ย ที่ผมพูดซ้ำแล้วสิเรื่องง่ายๆเนี่ยแค่ย้ายคุกเนี่ย มันไม่ยากเย็นอะไรเลยโอเคถูกด่าก็ด่าไปสิเรื่องแค่นี้มันไม่ทำให้รัฐบาลล้มหรอกให้ตายสิ ถ้าการย้ายคุกทำให้รัฐบาลล้มนะผม มาจับผมเข้าคุกแทนหรืออะไรก็ได้ คือมันมีอะไรบางอย่างซึ่งคุณจะคำนึง ไม่ใช่คิดแต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวอ่ะมันเป็นเรื่องคุณธรรมที่คุณควรจะคิดบ้าง แล้วสังคมไทยเนี่ยมันขาดสิ่งนี้มากเลยคือ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่เรายืดเยื้อไม่จบก่อนผมขึ้นเวทีเนี่ยผมคุยกับคุณนิกช่างภาพเยอรมันที่มาถ่ายงานพวกเราบ่อยๆคงรู้อะ สิ่งหนึ่งที่น่าเสียใจคือว่า ทุกวันนี้มันทุกฝ่ายเนี่ยไม่ ขาดสิ่งนี้คือคิดอยากจะเอาชนะทางการเมืองอย่างเดียวจนกระทั่งว่า โอเคถ้าว่าไปแล้วก็ต้องโทษนะอย่างเมื่อกี้คุยถึงเรื่องกรณีคุณอภิสิทธิ์คุยอะไรเนี่ยนะว่า หลายอย่างเนี่ยรู้นะผมว่าคนเหล่านี้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดรู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วรู้ว่าวิธีทางออกเนี่ยเป็นยังไง เอาอย่างประเด็นถ้าจะโยงเข้ากับประเด็นที่เพื่อนนักวิชาการ3คนพูดก่อนหน้านี้นะ ทุกคนรู้ว่าถ้าไม่พูดเรื่องประเด็นสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันไม่มีทางแก้วิกฤตได้ ใช่ไหมมันแก้คือคุณพูดให้เป็นให้ตายยังไงเนี่ยก็แก้ไม่ได้ คุณไม่พูดถึงบทบาทของสถาบันกษัตริย์ต่อวิกฤตทางการเมืองที่ผ่านมาเป็นยังไงคุณไม่พูดถึงกรณีเรื่อง น้องโบนี่จะอธิบายยังไงอะไรเงี้ยคือเรื่องพวกนี้ถ้าคุณไม่พูดไม่อธิบายกันเต็มที่เนี่ย ให้ตายก็ แก้วิกฤตไม่ได้ ถามหน่อยว่าคนในวงการเมืองคนไหนไม่รู้บ้างเรื่องนี้ ถามหน่อยว่าบรรณาธิการข่าวที่ไหนเนี่ยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยไม่รู้บ้างว่ามันมีประเด็นอยู่เรื่องพวกนี้ แล้ว เมืองไทยแทนที่เราจะมานั่งพูดกันเฉยๆเนี่ยแทนที่ทุกฝ่ายจะมีความกล้าหาญว่า เนี่ย วิกฤตอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องถึงประเด็นเรื่องนี้ ประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์เรื่องบทบาทประเด็นเรื่องความกลัวเรื่องทักษิณเนี่ยจะขึ้นมาแข่งบารมีอะไรก็แล้วแต่คือแต่มันหลีกเลี่ยงที่พูดเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แล้วมาตั้งโต๊ะมาเปิดพูดกันอย่างตรงไปตรงมา112นี่มันไม่ไหวมันใช้ไม่ได้มันล้าสมัยยังไงอะไรมันขึ้นมาจาก6 ตุลา คือ มันเหมือนประเทศนี้มันบางครั้งผมคิดแล้วบางทีก็ยอมรับว่ามันทั้งเศร้าทั้งเหนื่อยทั้ง เรื่องที่มันควรจะแก้ได้โดยใช้ common sense หรือว่าใช้สามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ย ทุกฝ่ายมันเหมือนกับมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แล้วความหายไปไหนหมดเนี่ยสุดท้ายคนที่เป็นเหยื่อตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือคนตัวเล็กๆคนธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่คนดังๆทั้งหลายทั้งสองฝ่ายหรอกคนอย่างอากงคนอย่างคนที่ตายไป98 90 100คนคนอย่าง20คนที่อยู่ในคุกในคดีทั่วไปตอนนี้คนอย่าง10กว่าคนที่อยู่ในคุกคดี112ตอนนี้ แล้วมัน ถึงที่สุดแล้วไอ้คนที่มีตำแหน่งมีฐานะของทุกฝ่ายเนี่ยผมยังสงสัยว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยคุณกินข้าวกินปลาคุณหลับนอนโดยความรู้สึกที่ นั่นได้ยังไงที่คุณปล่อยให้ปัญหามันเลื้อรังอย่างนี้แล้วไม่รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบคุณที่มันจะแก้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือ ความจริงผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ถ้าพูดถึงเรื่อง moral courage หรือความกล้าหาญในคุณธรรมนี่อยากจะพูดถึงบางคนด้วยซ้ำแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวจะโดน112ไปด้วยนะฮะแต่ว่า ผมหวังว่านะฮะหวังว่าจะทุกคนทุกฝ่ายเนี่ย โดยว่าคนที่อยู่ในอำนาจตอนเนี้ย คนที่อยู่ฐานะอำนาจทั้งอำนาจทางการเมืองนะฮะอำนาจทางศาลก็ดีเนี่ยรวมไปถึงอำนาจทางสังคมอย่างเช่นพวกนักวิชาการก็ดีพวกหนังสือพิมพ์ก็ดีเนี่ย จะได้คิดบ้างนะฮะว่า เราปล่อยภาวะอย่างนี้เนี่ย มันเกินไปแล้วนะฮะกรณีอากงเนี่ยมันเป็นสุดยอดของความที่ ครั้งจริงตอนที่อากงตายเนี่ยผมก็มีความหวังว่าอย่างน้อยคนจะได้สติกันบ้างแล้วก็มานั่นแต่ อากงตายมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยก็ทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมหมด ก็ไม่รู้นะฮะว่าถ้าสังคมไทยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ทุกฝ่ายไม่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมที่จะมาเปิดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ต่างฝ่ายต่างจะต้องคอยคำนึงถึงอย่างโน้นอย่างนี้นะฝ่ายนี้ก็ต้องคำนึงถึงว่าจะกระทบอันนู้นกระทบอันนี้อะไรเงี้ยนะ ฝ่ายรัฐบาลก็กลัวกระทบเดี๋ยวจะถูกหาว่าล้มเจ้าไอ้ฝ่ายนี้ก็พูดไปก็เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวก็จะหมด ข้ออ้างในการก่อสถาบันกษัตริย์อีกอะไรคือทุกฝ่ายเนี่ย ในที่สุดมันลงเอยยังไงรู้ไหมฮะในที่สุดมันอาจจะลงเอยด้วยการนองเลือดอย่างขนาดใหญ่ก็ได้ในสังคมไทย แล้วในที่สุดพอมันลงเอยอย่างนั้นเนี่ยความรับผิดชอบมันอยู่กับใคร นะฮะอันนี้ต้องถามตัวเองทุกคนนะฮะ ก็หวังว่าจะ อยากจะให้เสียงเนี่ยมันไปคิดถึงทุกคนว่าเพราะคดีอากงเนี่ยมันเป็นกรณีที่ในความรู้สึกของผมเนี่ย คือเราเถียงกันได้เรื่องการเมืองเป็นเสื้อแดงเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ในที่สุดแล้วมันสะท้อนอันนี้ว่าทุกฝ่ายเนี่ยมันขาดอันนี้จริงๆคือขาดความกล้าทางคุณธรรมที่จะทำในสิ่งที่รู้นะว่ามันถูกกันนะฮะรู้ว่ามันควรจะทำอะไรเนี่ยแต่ทุกคนคำนึงถึงอย่างอื่นหมดเลยคำนึงถึงฐานะตำแหน่งคำนึงถึงการเมืองหมดแล้วไม่กล้าทำ แล้วสุดท้ายคนที่มาเป็นเหยื่อจริงๆเนี่ยก็เนี่ยคนแก่ธรรมดาซึ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตต้องมาตายโดยห่างจากครอบครัวเนี่ย ขอบคุณมากครับ
โอ้โหครับพี่น้อง พระเอกของเราฮะจากม.ธรรมศาสตร์นะครับดังๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะ อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับมา